สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ อาการปั๊มน้ำทำงานตลอด ปั๊มน้ำอัตโนมัติไม่ตัดการทำงานนะครับ สาเหตุเป็นอยู่ที่ pressure ควบคุมแรงดันน้ำนะครับ ก็ อย่างคลิปที่ผ่านมานะครับ ตัว pressure ของผมได้ได้เสียนะครับ มีอุปกรณ์อยู่ในตัวนี้หักไปหนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งทำให้เขาทำงานไม่ครบวงจรนะครับ ก็เลย เกิดการทำงานอยู่ตลอดอ่า ส่วนวิธีจะจะหายยังไงนะครับ ไปเลยครับ เข้าไปชมอยู่ในคลิปเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไป ขั้นตอนแรกถอดฝาข้างปั๊มออก เพื่อถอด Pressure Switch ตัวเดิมออกนะครับ ทำการเปลี่ยนใหม่ จะมีสายไฟแค่สองเส้น ให้จำจากตัวเดิมนำตัวใหม่กลับเข้ามาใส่ตามสีเข้าไปตามนี้เลยนะครับ
แม่ที่เจ้าลาบ หอยในปากเลยลูกพัก หอยใน
หลังจากที่เปลี่ยน ลองฟังเสียงดูครับ ตัดแบบนี้ถือว่าผ่านใช้ได้นะครับ ก็ลองไปปรับเปลี่ยนกันดู ตัวนี้สั่งซื้อมาจากร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับ ราคาร้อยกว่าบาท เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ท้ายคลิปนะครับ ก็หลังจากทดทดลองเสร็จประกอบคืนเสร็จแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ปกติ ส่วน สเปค ข้าง สวิตช์แรงดันตัวนี้สเปคใกล้ใกล้เคียงกันก็ ก็ใส่ได้นะครับ ก็ผมก็เอามาสเปคใกล้เคียงนะครับ ก็ไม่ได้ตรงรุ่นนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ปกติราคาตัวนี้อยู่อยู่ที่ร้อยร้อยกว่าบาทนะครับร้อยกว่าบาท ก็เป็นเกลียวสาม สามทับแปดนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ คนที่รู้แล้วก็ก็ผ่านเลยนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง เท่ห์สัมมะปิไม่ได้ขี้ตั๋วนะครับ ไม่ได้ขี้ตั๋ว สำหรับวันนี้ไม่ได้ขี้ตั๋วสวัสดีครับ